ครับ เรามาต่อกันในหัวข้อ SQL WHERE clause นะครับ SQL WHERE clause เนี่ย เอาไว้ใช้สำหรับกรองข้อมูลใน record ต่างๆ หรือว่าตามแถวต่างๆ ในตารางที่เราสนใจนะครับ แล้วก็ไอตัว WHERE clause เนี่ย ใช้เลือกข้อมูลออกมาตามที่เราเขียนเงื่อนไขลงไป โครงสร้างของคำสั่ง WHERE นะครับ ก็จะตามด้วย select คอลัมน์อะไรบ้างออกมาดูนะครับ from table อะไร WHERE แล้วก็ตามด้วย condition หรือเงื่อนไขที่เราอยากจะเขียนลงไป แล้วก็คำสั่ง WHERE เนี่ยครับ ไม่ได้ใช้กับเฉพาะคำสั่ง select อย่างเดียวนะ มันสามารถใช้คู่กับคำสั่ง update และ delete ได้อีกด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะกล่าวในตอนต่อๆไป เรามาดูกันที่ demo database ของเรานะครับ database ตัวอย่างก็หน้าตาแบบนี้นะ ดังที่เห็น ประกอบด้วยคอลัมน์นะครับ ดังนี้นะครับ ก็มีอยู่ row อยู่ 5 row นะครับ โอเค คราวนี้ครับ เวลาใช้จริงๆ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ อันนี้ก็ select star ก็คือเอาออกมาทั้งหมด from ก็คือจาก table customer นะครับ where ก็คือที่ไหน where ที่ column country นะครับ column country นี่เนาะ แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ตามด้วย single quote นะครับ แล้วก็ค่าที่เราสนใจนะครับ อ่ะ ลองกดเล่นดูนะครับ ตึ้ง try it yourself อ่ะ ลองรันดูครับ ก็จะสังเกตว่า country ที่ถูกเลือกมาทั้งหมดเนี่ย จะมีแค่เม็กซิโกเท่านั้นนะครับ อ่ะ แล้วถ้าเราลองลบออกไปล่ะ ลองรันดูนะครับ โอเค ก็จะเห็นว่าข้อมูลเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใส่ WHERE เนี่ยครับ ข้อมูลจะถูก query ออกมานะครับ ทุกแถวเลยนะครับ โอเค คราวนี้เราลองมาใส่ WHERE กลับไปดูนะครับ แล้วก็ WHERE ที่คอลัมน์อะไร field อะไร หรือ attribute อะไรนะครับ ในนี้ผมจะลอง WHERE ที่ city ดูบ้างนะครับ city นะครับ เท่ากับใส่ single quote เข้าไปนะครับ ผมสนใจอะไรดีครับ ลอนดอนนี่ละกันนะครับ ลอนดอนครับ ก็แค่นี้ครับ เราก็ใส่อันนี้ไปซะหน่อย semicolon run ดูครับ ข้อมูลทุกอย่างก็จะตาม city ลอนดอนเลยนะครับ ก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ตึงแล้วต่อไปนะครับ ถ้าเรา where กับตัวเลขล่ะ เราจะทำยังไง ข้อสังเกตนะครับ where กับตัวเลขเนี่ย ไม่ต้องใส่ single quote นะครับ โอเค ลอง try it yourself ดูนะครับ ปุ๊บ ก็จะสังเกตว่า ข้อมูลที่เป็น customer ID 1 จะถูก query ออกมาให้เรานะครับ ลองลบ where ออก ตึงใส่คืนเข้าไปหน่อย run sql โอเค คราวนี้เราจะลองมา where กับอย่างอื่นดู อย่างเช่น ผมสนใจ where ที่รหัสไปรษณีย์เนี่ยนะครับ เท่ากับ 1 อันนี้ก็แล้วกัน 05 นี่ปึ๊ก รันดู ไม่เจอ <laughs> เพราะว่าคาดว่าเขาน่าจะเก็บเป็น string นะครับ ถ้าเป็น string เราก็ต้องใส่ single quote ลงไป แล้วก็รัน โอเค ก็ออก ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือ เดี๋ยวเราจะมาพูดในบทถัดไปว่า ไอ้ชนิดของแต่ละคอลัมน์เนี่ย มันมีชนิดอะไรบ้างนะครับ โอเค ขอแก้ตัว อันนี้คาดว่าเขาเก็บข้อมูลเป็นรูปแบบ string นะครับ มันก็เลยไม่ได้ใช้คุณสมบัติของตัวเลข โอเค เราลองมา where ที่ customer ID ดูบ้างนะครับ เท่ากับนึกๆ สุ่มๆเลยนะครับ เห็นมีต้อง 91 record ผมเอาอันที่ 90 เลยแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัวเลข ก็จะเห็นว่า customer ID ที่ 90 เนี่ย ถูก query ออกมา แล้วถ้าเราอยากจะโชว์แค่ city ล่ะ เราจะทำยังไง เราก็แค่พิมพ์ city ลงไปแทน star นะครับ ก็รัน ก็จะเจอ city ออกมา ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไป where เนี่ยใช้คู่กับอะไรได้บ้างนะครับ ก็ใช้กับเครื่องหมายเท่ากับมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับ Between like แล้วก็ in หรือเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับ อันนี้คือเครื่องหมายไม่เท่ากับ ก็ตาม logic อะไรกันไปก็ว่ากันไป ลองดูสักอัน try it ของเขามากกว่าเท่ากับนะครับ จากเราก็นึกภาพก่อนว่ามากกว่าเท่ากับหมายถึงอะไร ถ้าแปลกันตรงๆตรงนี้ก็คือเลือกข้อมูลทั้งหมดจากตาราง products WHERE ที่ field หรือ column price ก็คือราคาเนี่ยมากกว่าเท่ากับ 30 ข้อมูลนี้จะ return อะไรออกมาครับ จะ return สินค้าที่มีราคาตั้งแต่ 30 ขึ้นไปนะครับ ก็ลองรันดูปั๊บก็ปรากฏว่าเห็นไหมครับ ข้อมูลที่น้อยที่สุดในนี้นะครับ ก็จะเป็นข้อมูลที่มีสินค้าที่มีราคา 30 เป็นต้นไปเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าเราเอามากกว่าออกล่ะ ลองเดาครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็แน่นอนครับ มันก็จะต้องมีแค่ราคา 30 ออกมาถูกไหมครับ 30 โอเค เราลองใส่มากกว่าเท่ากับเหมือนเดิม ลองตรวจสอบความถูกต้องดูนะครับ 30 เราจะเห็นว่าในตารางนี้นะครับ ราคา 30 มีอยู่ record เดียวจริงๆนะครับ โอเค หรือ เราลองสังเกตดูนะครับ ข้อมูลนี้ที่น้อยกว่า 30 มีไหมอ่ะเราไม่สมมติว่าข้อมูลมันเยอะมาก เราก็คงไม่ไล่มาดูอย่างนี้ เราก็พิมพ์ไปเลยนะครับ อ้าว มีก็คือราคาที่น้อยกว่า 30 เอ้ย ใช่ครับ น้อยกว่าเท่ากับ 30 เห็นไหมครับ งั้นถ้าเราทดสอบความถูกต้อง 31 มันก็ต้องไม่มี4ราคา price เนี่ยนะครับ ไม่มีจริงๆนะครับ โอเค หรือที่ลองเมื่อกี้มีอะไรบ้าง เราก็ลองเล่นกันดูนะครับ อย่างเช่นไม่เท่ากับลองพิมพ์ไปเลยนะครับ ก็พิมพ์อย่างนี้เนาะซึ่งก็ปรากฏว่ามันจะ return สินค้าทุกตัวที่มีราคาไม่เท่ากับ 30 ออกมาทั้งหมดเลยนะครับ โอเค โดยสรุปการใช้ WHERE clause ก็ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็ลองไปประยุกต์ใช้กันนะครับ